Do you want
หนาวเย็นมากดูครับ โอ้ตกหนักเลยครับ หนักเลยโอ้หนาวมาก แดดออกนิดหน่อย ปลิวลอยแล้วล่องเลย ความแตกต่าง ลมแรงมากนะครับ หิมะตกมาขนาดนี้ลมแรงและตกหนักด้วยครับ แล้วก็ตกมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับเพราะว่าพยากรณ์ไม่ได้บอกมาว่าวันนี้จะมีหิมะตก แต่ว่าช่วงเช้าช่วงนี้ อยู่ประมาณ 7 โมงเช้าครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ วันที่ 29 มกราคมนะครับวันนี้หิมะตกมาแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับเพราะว่าตามพยากรณ์อากาศก็ไม่มีบอก นะครับว่า หิมะจะตกมา แต่ว่าวันนี้ทั้งลมแรงทั้งหิมะตก หิมะตกมาหนักเลยนะครับลมแรงด้วยนะครับ ดูครับ ตกแรงนะหมุนวนพัดนะหมุนวน เราก็กำลังจะเดิน เรากำลังจะกลับบ้านนะครับเพราะงานเลิก กำลังจะกลับบ้าน ครับ ไม่ได้อ้าวมีคน รอขึ้นนะ หิมะตกมา เอ้า ไปไหนครับ จะไปไหนครับ
ไปหาปลาไม่มี
อ้าวตายแล้วก็พอดีมาเจอคนข้างบ้านเขานะครับ มารอขึ้นรถ จ่ายค่าแท็กซี่ด้วยนะครับ จ่ายค่ารถด้วยนะครับ
ปลา ไม่มี
ฮะ ปลาอะไรเหรอปลาทะเลหรือเปล่า
ปลาทะเล
แล้ววันนี้ก็ฝนตกหิมะตกลงมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะฮะพยากรณ์ก็ไม่มีบอกว่าวันนี้หิมะจะตกนะ มาแบบไม่รู้ตัวลมแรงมากเลยนะ
นี่ ไอโฟนมันบอกอยู่ ว่ามียูกิ วันศุกร์
เนาะ เอาแล้ว
คิงโยบิยูกิฟุติมัตสึ
เอาแล้วทำไมผมไม่รู้อะ
นิฮงโงวากาลาไนกาลา
ทำไมผมไม่รู้ว่าวันนี้หิมะตกไม่งั้นได้เตรียมชุดมาเล่นหิมะ
แฉะมาแล้ว
ท่าทางจะตกมากนะครับวันนี้ เพราะว่าท้องฟ้าครึ้มๆมาอย่างนี้ก็คือ
แดดออก
ท้องฟ้าหิมะแดดไม่มี
แดดออกแล้ว
เนาะ
อะไร เปิดไฟก็พริบมาตลอดทาง
เปิดไฟกระพริบมาตลอดทาง
ดีไม่มีรถตามหลังขึ้นมา เขาไม่ให้กูเลี้ยวด้วยนะจริง แม่ง ไปแล้ว ไปแล้ว นี่500 เยน โกแฮกโกยูเยน
ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับปีแรกครับ
นี่
ดูครับ
นี่
อภินันทการจากคุณแขกนะครับ อิจิโงะ ประจำปีนี้ฮะวันที่ 29 ทานพร้อมกันเลยนะครับวันหิมะตกวันนี้พอดีนะฮะวันที่ 29 หิมะตกหนักเลย เอามาทานพร้อมกันแล้ว ไม่แน่ใจมาจากไหนเนี่ยน่าจะเป็นชิจูโอกะนะครับ ลูกเริ่มเลยนะครับ กระบะนี้ มีทั้งหมดประมาณ10 ลูก
ถาดนี้
ไม่เป็นไร
กระบะ
กระบะนี้นะครับมีประมาณ10ลูกราคาเท่าไหร่ กี่เยน
550 เยน
550 เยน550 เยน100 เยนนี้เท่ากับประมาณ20 27 28 บาทบ้านเรานะครับก็ลองคูณเข้าไป5ก็ตก 100กว่าบาทเกือบ150
ตก
บาทนะครับถาดนี้
Do you want to know?